ในตอนที่ สอง จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเกมราวนะครับ หรือว่ารอบของเกมนะครับ D&D Onslaught นะครับ จะมีรอบการเล่นทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน แปด รอบนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ scenario ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะ track ตรงนี้ได้ว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับ ใน หนึ่ง รอบนะครับจะประกอบด้วยกัน สาม เฟสนะครับ เฟสแรกก็คืออ่า initiative phase นะครับผมก็คือเฟสที่อ่าเรียกว่า assign อะครับผมก็คือว่าเอากำหนดตัวละครของแต่ละตัวครับผมว่ามีลำดับการเล่นก่อนหลังยังไงนะครับ โดยที่ว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะได้เล่นก่อนนะครับ หมายเลขหมายเลขสิบจะได้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งอันนี้ด้านหลังจะมีระบุเอาไว้อยู่นะครับ ว่าเป็น player initiative นะครับสำหรับของ monster นะครับจะเป็นจุดทศนิยมนะครับ ก็คืออ่า หนึ่งจุดห้า นะครับ ถึง สิบ นะครับ อยู่ สิบ อยู่นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟสที่สองนะครับจะเป็น action phase นะครับ ซึ่ง action phase เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขยับหรือ activate ในส่วนของตัวละครนะครับ แล้วก็ activate ในส่วนของ monster นะครับ แล้วก็เฟสที่ สาม จะเป็น end phase นะครับ ก็คือจะเป็นเฟสที่เคลียร์พวกค่า condition หรือ effect ต่างๆ ที่ติดในรอบนี้นะครับ รวมถึง cooldown ด้วยนะครับ อย่างกรณีที่มาจาก turn อื่นนะครับผมเราใช้ skill ไปแล้วนะครับ เป็น สามเนี่ยพอจบ turn จบ turn นะครับ ก็จะ cooldown นะครับ โอเค เรามาดูเฟสแรกก่อนนะครับ ก็คือเฟส initiative phase นะครับผมก็คือการกำหนดลำดับก่อนหลังในการเล่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะมีการ์ดหมายเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ เราก็ต้องกำหนดให้กับตัวละครนะครับ โดยปกติครับ scenario ของ D&D Onslaught ครับจะได้กันฝ่ายละ ห้า ตัวละครนะครับ ก็จะมี สิบ ใบพอดีนะครับ วิธีการนะครับผมก็คือให้ทั้งสองกรณีที่เป็นรอบแรกนะครับ ก็คือให้ทั้งสองฝ่ายทอยเต๋าดูว่าใครได้เต๋ามากกว่ากันนะครับ ก็คือว่าคนนึงเนี่ยก็ทอย สอง ลูกเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ แถวล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่าผมใช้เต๋าสีทองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซนทรัมนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง player นะครับ ก็เป็นฮาร์เปอร์นะครับ เต๋าเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมทอยทีเดียวเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่าแต้มแต้มเยอะนะครับ เป็นของใครนะครับ โอเค สิบสาม สิบหก อ่ะ สิบหก นะครับเซนทรัมจะได้เล่นเป็นคนแรกหรือว่าเป็น active player นะครับ คืออะไรอ่ะคนที่ได้แต้มเต๋าสูงสุดนะครับ ก็จะได้การ์ด initiative หนึ่ง ก่อนนะครับ แต่พอจบ turn แล้วในรอบต่อไปอะครับ หรือว่าเราสองนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เป็นของเซนทรัมก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางให้กับตัวละครไหนก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วที่เหลือทำอะไรนะครับ นี่ อ่าโอเคหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่วางที่ตัวละครเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแยกการ์ดออกเป็นสองกองครับ ก็คือสองถึงหกนะครับ แล้วก็ทำการสับแล้วก็สุ่มนะครับ สุ่มเอา เราก็สุ่มให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับสามใบ แล้วเราเก็บไว้สองนะครับกรณีที่เป็น active player จะเป็นคนทำทั้งหมดนะครับอ่ะตอนนี้เราก็จะมีเลขหนึ่งแล้วแน่ๆนะครับแล้วอีกเลขหนึ่งก็คือห้ากับหกนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วละว่าฝั่งนู้นมีอะไรนะครับ ชุดที่สองนะครับคือเจ็ดถึงสิบนะครับ เหมือนกันเราก็สับ จะให้ฝั่งนู้นสองใบนะครับ แล้วก็เก็บไว้สองใบนะครับ อันนี้เราก็จะมี โอ้เลขเรียงเลยเราก็จะมีการ์ดลำดับการเล่นแล้วนะครับ อย่างเซนทรัมของผมเนี่ยก็จะมีหนึ่งมีห้ามีหกมีแปดมีเก้านะครับ วิธีการกำหนดนะครับ เราก็จะวางการ์ด Initiative นะครับ ไปที่ตัวละครที่เราต้องการเล่นก่อนหลังนะครับ โดยที่เลขหนึ่งก่อนนะครับ เวลาวางเลขหนึ่งเนี่ยจะต้องวางหงายนะครับ อันนี้สมมติเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะให้ตัวนี้เล่นก่อนลำดับที่หนึ่งนะครับ ส่วนการ์ดใบที่เหลือนะครับ เราคว่ำหน้าครับ จะเรียงยังไงก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่เราแล้วแหละว่าจะให้ใครเล่นก่อนเล่นหลัง อันนี้เราจะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทราบนะครับผม อ่าฝั่งนู้นนะครับ เขาคว่ำอะไรมาไม่รู้แหละอ่าอันนี้ก็คือกำหนดแล้วนะครับ ส่วนกรณีที่บางฉากมี monster นะครับ เราก็ต้องมานั่งดูที่อ่า scenario เนี่ยครับ จะมีกำหนดอยู่ว่า อย่างเช่นอ่าผมเอาตัวละครตัวนี้มานะครับ monster ตัวนี้นะครับอ่าเขาก็จะบอกอยู่ว่าอ่า scenario นี้นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยอ่า initiative ของ monster ก็คือ ห้าจุดห้า นะครับ เราก็เอา ห้าจุดห้า เนี่ยไปไว้ที่ monster นะครับโอเคอ่าคราวนี้เราก็จะเริ่มเล่นได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือมองว่าพวกนี้ครับอยู่นอกสนามหมดเลยนะครับ พอเข้าถึงตัวที่เป็น action phase นะครับ ก็จะเป็น activation ตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะอยู่ในคลิปตอนที่หนึ่งนะครับ ก็มีอธิบายอยู่นะครับผม activation character นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือสามารถทำ action ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ได้อย่างละหนึ่งนะครับ standard action S นะครับหนึ่ง move action หนึ่ง bonus นะครับ ก็จะเป็นตัวตัวหนังสือย่อแล้วก็ดูจากการ์ดได้นะครับ แล้วก็ free action ใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็กลับไปดูตอนที่หนึ่งนะครับอ่าในเฟสนี้นะครับ คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งจะได้เล่นก่อน ก็อ่าตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้อ่าคนที่เป็นอ่า ranged attack นะครับ ก็ใช้ตัวละครตัวนี้เล่นนะครับ หลังจากหมดแล้วจบเฟสนะครับทำครบ activation ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมายเลขสองนะครับ ซึ่งหมายเลขสองจะอยู่ฝั่งนู้น ก็จะเป็นอ่ะเราก็จะเปิดทีละใบนะครับ ตามลำดับ อ่ะ ก็จะเป็นตัวละครนี้เล่นก่อนนะครับ พอตัวละครนี้เล่นจบ ก็เป็น สาม นะครับ ก็เรียงเลขไปเรื่อยๆครับ โอเค นี่ก็คนที่สี่ ตัวละครที่สี่ที่ได้เล่น นะครับ แล้วก็ ตัวละครที่ห้า นะครับ ตัวละครที่หก ตัวละครที่เจ็ดนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ ลืมเปิดมันไปหน่อย พอเปิดถึงห้าแล้วครับผม ตัว monster เองอ่ะเป็น ห้าจุดห้า ก็จะเป็นตา monster เล่นนะครับ ซึ่ง monster ก็จะมีการเดินการขยับอะไร ตาม step ของเขานะครับ ก็จะเหมือนกับอ่า activation ของตัวละครนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีอยู่ว่าตัวเขาเองอะครับผม อ่าจะเดินได้สามนะครับ ป้องกัน สิบสี่ เลือดแปด นะครับ อันนี้ก็จะมีความสามารถเหมือนกับตัวละครเลยนะครับ พอ ห้าจุดห้า แล้วก็ หก ต่อเลยครับ หก ฝั่งนี้ หก นะครับ แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดลำดับนะครับ พอเล่น Action Phase หมดทั้งหมดตรงนี้ครับ ผมก็จะเป็นเข้าสู่ End Phase นะครับ ในส่วนของ End Phase เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ End Phase นะครับ จะเป็น ช่วงที่ผู้เล่นนะครับ จะเตรียมการสำหรับเล่นในรอบต่อไป นะครับ ในส่วนของ Effect ต่างๆที่ trigger อยู่นะครับ พอจบแล้วครับ ก็จะถูกเอาออก ตอนช่วง End Phase นะครับ รวมถึงในส่วนของ skill ต่างๆ ที่เราได้ใช้ตัว Dial Skill นะครับ ก็จะ cool down นะครับ ก็คือตัวเลขเท่าไหร่ก็ลดลงไปนะครับ ยกเว้นกรณีที่เป็น เครื่องหมายถูกนะครับ หรือ ready อย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่สามารถได้ cool down นะครับ จะ cool down ได้หนึ่ง นะครับ อย่างนี้สามปุ๊บ ช่วง end phase เนี่ยทุกๆตัว นะครับ clear effect แล้วก็อันนี้ก็ cool down จากสามก็เหลือสอง นะครับ หมายความว่าต้องรออย่างน้อยสาม turn เนี่ย มันถึงจะใช้ skill ใหม่ได้อีกทีหนึ่ง นะครับ แต่อย่างที่บอกครับผมว่า ตัวการ์ดเองบางตัวก็จะมีความสามารถในการที่จะลด dial ตรงนี้หรือ cool down นะครับ ถ้ากรณีเป็นเครื่องหมายถูกอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องลดนะครับ หรือ ถ้าเป็นอ่า exhaust นะครับ หรือว่าเราเหนื่อยเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ สัญลักษณ์สองตัวนี้ จะไม่สามารถลด cool down ได้อีกแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เรา จบ รอบแล้วนะครับ แล้วก็คิดคะแนนกันนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็เดี๋ยวพูดในลำดับถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตี monster ตีผู้เล่นเองนะครับ หรือทำภารกิจ นะครับ พอจบปุ๊บก็จะขึ้นราวที่สองนะครับ อันนี้ก็จะวนกลับไป initiative เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเก็บการ์ดทั้งหมดนะครับ เหลือหนึ่งเอาไว้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่งง โอเคนี้ก็เก็บมาก่อน Monster อ่าตัว Initiative นะครับ ก็จะเป็นเท่าเดิมตลอดนะครับ โอเค เมื่อกี้อ่า เซนทรัมได้เป็นเล่นเล่นเป็นคนแรกนะครับ พอเริ่มรอบที่สองนะครับ ฮาร์เปอร์ได้เล่นเป็นคนแรกนะครับทำเหมือนเดิมครับ เพราะว่าใครที่ได้ Initiative หมายเลขหนึ่งเนี่ย ก็คือจะถือว่าเป็น Active Player นะครับ โอเค ก็จะทำเหมือนกับตอนที่เซนทรัมทำนะครับ ก็แบ่งนะครับ สองถึงหก ก่อนสับ หลังจากนั้นก็ส่งให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ สามใบ แล้วก็ตัวเองเก็บไว้สอง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ เจ็ดถึงสิบ นะครับ ก็ให้สองใบนะครับ ตัวเองเก็บไว้ สองนะครับ แล้วก็วนลูปเหมือนเดิมนะครับ ก็มานั่งดูว่าใครจะวางตัวละครสปีดที่เท่าไหร่บ้าง ซึ่งลำดับก่อนหลังในการเล่นนะครับ ก็มีผลเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่ารอบสองเนี่ยเราไม่ต้องทอยเต๋าแล้ว เพราะว่าเราก็ได้ player first player แล้ว หลังจากนั้นก็เราก็สลับกันไป จนจบ แปด รอบนะครับผม สำหรับวิธีการชนะเกมนะครับ ถ้าสมมติว่า ฝ่ายไหนทำตัวละครฝ่ายตรงข้ามตายได้ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็จะชนะนะครับผม หรือว่าถ้าจบ แปด รอบแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าคนไหนได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับผม ก็โดยหลักๆของ เฟส ของตัวเกมราวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปในส่วนของตอนต่อไปนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ผมว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ใกล้ได้เล่นแล้ว